สวัสดีครับ พี่น้องแฟนรายการ มาแล้วครับการเด่นคนมักเลาะ คือเก่าแล้วครับยามมื้อแลงเลิกงานมา หาอยู่แนวกินกินแลงมื้อนี้ มื้อนี้เลาะไปตลาดโอ้ยเหี้ยเข้าตา มื้อนี้เลาะไปตลาด คิดอยากก็เลยไปหาเลาะเบิ่งว่าสิมีบ่ ได้ได้มาอีหลีครับ ป่นปลาค่อ ป่นปลาค่อโอ้เพิ่น เฮ็ดขายอยู่ตลาดแลง ป่นปลาค่อ ปลาค่อปลาค่อย่ำย่ำนี่ปลาค่อย่ำ ก็จะว่าปลาค่อใส่เบ็ดปลาค่อลงหน้า ปลาค่อปลา ปลาคอน ป่นปลาค่อขุ่นๆแซ่บๆครับพี่น้อง ประเทศใส่ถ้วยกันเด้อ ป่นปลาค่อแซบๆโอ้คุณเอเตดีแท้วะ สุดยอดเลยป่นปลาค่อมื้อนี้ โอ้สิกินปลาแดกห้วยๆแล้วบัดนี้ ป่นปลาค่อนี่อันนี้อันนี้อันนี้มกมกใส่มันครับ มกใส่ปลาค่อ ป่นปลาค่อเรามีผักซี่ลาว ผักซี่ลาวอันนี้ ส้มผักกาดครับส้มผักกาดอยู่นำกันบ่มีถ้วยใส่ก็เลย หยิบออกมาเอาเฉพาะตอนส้มผัก ส้มผักกาดโอ้ใส่บักเขือคืนนำตัวนี้ ขาดบ่ได้ครับนี่อันนี้ป่นปลาค่อเทใส่ถ้วยแล้วครับนี่นี่ครับป่นปลาค่อคุณๆเอเต้นี่ครับ อืมโอ้มันจะแซ่บ ป่นปลาเพิ่นว่ายามนี้บักกอกกำลังสุกนี่บักกอกครับ บักกอกหน่วย สุกพอดี เพิ่นว่าใส่บักกอกมันยังแซ่บป่นปลา เสียดายบ่มีป่นกบหาอยู่ครับที่แรกก็ตั้งใจว่าสิไปหาป่นกบนั่นล่ะ โอ้ได้ของนี่ละ นี่ครับป่นป่นปลาค่อโอ้ ใส่บักกอกเข้าไป นี่มันจะเป็นของแท้ซิมมันก่อน อืมของแท้ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับข้าวเหนียวซื้อมาสิบบาท งบประมาณทั้งตัวเนี่ย สี่สิบบาท สี่สิบบาทมาครับมากินนำกันครับพี่น้องครับ จำปน อืม ข้าวก็เลยก็คือส้มผัก อืมผักชีลาว ผักชีลาวผักชีสวยนะครับ สดอร่อยมัน จำมันคือ บ่สายใจ โอ้เสียปนปลาควาง อืม สมผักบักเขือขึ้น ช่วงนี้กำลังลงให้ลงหน้าครับบักกอกสุกพอดี ผู้ใด ป่นป่าป่นเนื้อตำบักหุ่ง เพิ่นสิใส่บักกอก โอ้ใส่ปลาคอก็พอเลยจ้ะ ขาดผักชี นกใส่ปลาคอ น่ากินให้ระวังนะย่าน อืม เนี่ยก็พร้อมกัน ผักซี่กับละหา กับละหาบาท อืม คุณคนก็สิว่าโอ้ <coughs> เคยจะสด แกงปลา มันเห็นสดปนมันหลายครับ จำมาก็ ช่วงนี้กำลังลงให้กำลังลงเกี่ยวเข่า หลายบ้านก็ลงเกี่ยวเข่าหลายหม่องก็ รับจ้าง หาละหม่องมันก็รถเกี่ยว รถเกี่ยว หาละหม่องกันเข่าดีก็ได้มันหนูพุ่นละ เดี๋ยวมือได้ได้ ได้หนู หมกหนูหรือว่าออมหนู สิมา ช่วยพี่ช่วยน้องกินให้เบิ่ง ก็เพิ่ม ป่นป่าหรือว่าป่นกบป่นหยังก็ตาม สมพักเนี่ย ของคู่กันนี่สิ ครับมันมันหลายๆพอ ขอสดด้วยพี่น้องเด้อจะว่ากัน คือย่ำไปนอนหน้า สมัยตะกี้นอนหน้าเฝ้าเขา นอนหน้าเฝ้าเขา หาใส่เบ็ดไว้ในสา ได้ปลาความา ต้มป่น กันได้หลายก็อ้อม อ้าวภาษาผู้สมป่นหรอก ผู้เฒ่าคนว่ากินป่นมันได้กินเนื้อทุกคำแม่นดีครับ ป่นมันได้กินเนื้อทุกคำ ปลามันยังมีผักไอ้แกงมันยังมีผักมี ตอนปลานั่นหมดเลย สมผักก็พอดีพอดีเพราะท่านส่งแรง ผักซี่ ออม ออมหนูคือแซ่บผักซี่ ครับ แล้วพี่น้องเนาะ แล้วแล้วน้ำกัน อยู่บ้านพักคือเก่าล่ะชุมแพ ชุมแพ ของกินหาง่าย ก็คือยามมื้อแลงมันสิมีตลาดแลงอยู่ ขอโฆษณาให้เพิ่นตลาดคูไซ เป็นตลาดแลงที่ อาหารหลายที่สุด มีทุกอย่าง อยากกินหยังไปหาอยู่หั่นได้เบิดครับอยู่ ตลาดคูไซ ว่าจะเป็นเนื้อสดหรือว่าว่าจะเป็นอาหารสดอาหารสำเร็จ ใส่ปลาข้อกะ เพราะอะไรลง ผมผักกาด ผักกาดคือขั้นสมแซ่บซุปผักกาดเขียวมือ ผักกาดเขียวมือครับผักกาด ผักกาดกวางตุ้งครับไป โอ้ผักกาดเขียวมือ ที่ คนจีนเขาเอาไป ใช้จับฉ่ายไหมครับ ชาวบ้านเขามาปลูก ปลูกแล้วมันหลาย คำสมซะบ้าง ผมพักอยู่เนี่ย ผักกะหล่ำ ผักหอมบัว ผักเสี้ยน ผักกาดขาว ผักแป้น ขั้นสมเนาะ แล้วผมมักมันสมผักสมผักเสี้ยนไป มันหายากผักเสี้ยน ไม่ค่อยไม่ค่อยปลูก ตลาดก็ไม่ค่อยมีขาย ผักหลายครับอยู่ตลาดคู่ไส้ แล้วผมเบอร์ซื้อมาเพราะว่า จริงๆผมเพิก ยังอยู่บ้านพักอยู่ผู้เดียวนะครับ เวลากลับบ้านกลับซองอะไรจังที ได้กินกับลูกกับเมีย กินก็ไม่มีเวลา ไล่เออไม่มีเวลา ทายพี่น้องเบิ่งหรอก มันกินหลายคนกับครอบครัว ทางเที่ยวเจ้าของก็กิน กินบ่คือเพิ่น ว่าไงครับมันกินจังนึง เจ้าของก็กินแบบนึงจ้ะ เขาไม่ได้กินอาหารนำกัน จังได้เรียกกันจังได้คุยกัน แล้วส่วนตัวผมแล้วมักหลาย อาหารบ้านๆ ขัวหนูอ่อมหนู ผัดเผ็ดปลาไหลจังซี้ ลาบนกคุม ไปถึงตัว ต้มอึ่งโอ้ ต้มอึ่ง ต้มกบน้อย ปิ้งเขียดไปจังซั่นเนาะ แนวผมกินก็คือ ว่าง่ายอาหารที่ กินมาแต่น้อยเท่านี้ ว่าง่ายเกิดมาก็ได้กินแล้วนะครับอาหารพวกนี้ มันเป็นอาหารที่หายาก มันหายากหรอก โดนๆยังได้กินทีนึง น้ำต้มอึ่งเสียมันก็ อึ่งมันก็ออกปีแท้เนาะ มันก็พยายามฝนตกใหม่ เดือนห้าเดือนหกเดือนเดือนเมษาพฤษภา ต้องค่อยจะได้กินต้มอึ่ง อืม บ่กินหลายครับกินพอดี ยามมื้อแลง กินหลายมันบ่ดีกินแล้วก็นอน มันบ่กินก็นอนบ่หลับเพราะมันหิว นะครับ พอดีพอดีครับเขา เขาก็เบิดอีกแล้วพอดีสิบบาท คำสุดท้าย จำเปียกๆก็น่าคือพอเฒ่าก็รู้เคยเห็นโอ้ติดเนี่ยปาก ผมพักมัน ปุ่มเธอเลย กินน้ำแร่กระแสแม่นั่นเนาะ เป็นป่นปลาควาน ก็เจ้าเฮ็ดขายเสมอครับอาหารอีสานบ้านเฮาอยู่ตลาดคู่ไส้ กูเลยผ่านมาทางชุมแพ ขันมาแค่อยู่ให้กินนะครับยามมื้อแลง ประมาณสามโมงสี่โมงแลงเขาเจ้าขายแล้ว ตลาดคู่ไส้ มีบัดอาหารอีสานอาหารปลา อืม เยี่ยมพอดี ครับผู้ชาย กินไรกะอ้วนเมื่อเอาให้ <laughs> ว้าว ยิ้มพอดีครับพี่น้อง อ่า แล้วแรงแล้ว อันนี้ไม่ละ เบื้องหนังอาบน้ำนอนตัวปะเนี่ย ครับพี่น้อง กินข้าวแรงอิ่มพอดีช่วงหกโมงกว่าๆ ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามช่องของ การเล่นคนบักเลาะให้ด้วยครับเด้อมื้อนี้ได้ น้ำกินเมื่อให้พี่น้องได้เบิ่งกัน คลิปหน้านั้นสิได้หยังมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก็คอยติดตามรับชมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กับผมนายกาเด่น ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ